สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ไปซื้อกระชังมานะครับ ตั้งใจจะคัดปลาที่ตกเกตปลาหมอสีที่ผมทำที่บ้านนะครับ ปลาที่เราลงบ่อไว้จะย้ายมาไว้ที่นี่นะครับ ว่าจะมาลงไว้ในร่องสวนนะครับ ก็กำลังกางดูอยู่ว่า <laughs> มันใช้ยังไง อันไหนตูด นี่เหรอ แต่ตูดมันมีตัวยึดด้วยนะ มันต้องกดไว้ใช่ไหม
ไว้ ไว้ถ่วง
ใต้น้ำมันลึกเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณเมตร
เมตรยี่
เมตรยี่เมตร50
ประมาณลึกเมตรกว่า กว้างประมาณ3 เมตรได้มั้ง2-3 เมตรได้อยู่
จับ
เดี๋ยวกางดูก่อน ลมเย็นดีจังเลย เสียงเข้าไมค์ไหมเนี่ย เสียงอาจจะแตกๆครับเวลาลมเขากระแทกไมค์ โอ้ กว้างอยู่อ่ะพี่ไป น่าจะลงได้หลายตัวอยู่แล้วนี่ ความกว้างดึงได้ ค่อมร่องไหม ค่อมร่องพอดีไหม เต็มพอดีอะเนาะ
ไปฟักนู้น ไม่มีหูครับ
มีหูไหม เออฝั่งนี้ไม่มีหูอ่ะ ฝั่งนี้ไม่มีหู จะเกี่ยวไงอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองหาอุปกรณ์ลองลงน้ำดูนะครับ จะลองลงไป กลางดูว่ามันใช้ยังไงก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่ <laughs>
ที่ไร่ทำแถว
รอให้แดดหมดก่อนนะครับ <laughs> น้องค่อยจะลง มาลองเช็คดูก่อนว่าเป็นยังไง ถูกฝั่งไหมเนี่ย <laughs> มันจะผิดฝั่งนะเนี่ยอ๋ออันนี้ด้านนี้เออถูกอันนี้แหละ
เดี๋ยว โอ้
เออถูกแล้วถูกแล้ว
ละลายเลย
<laughs> คนไม่เคยเว้ยงงเว้ย
เนี่ย
เดี๋ยวจะงงกันไหมเนี่ยมันก็น่าจะง่ายๆอะนะ ลึกไหมวะเนี่ย
หัวเลย
มิดหัวเลยเหรอ
เนี่ยน้ำที่คน
โคนลึกไหม โอ้
ตรงกลาง
แสดงว่าตื้นเฉพาะริมนี้อะเด
เนี่ย ระดับน้ำ
คอพอดี
แต่โคลนอีกนะโคลนนี่ถ้าลงโคลนไปจมเลย
อ๋อ ตอนขุดเขาว่าเขาจะขุด3 เมตรเนี่ย <laughs> ดึงไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นแล้วแต่ข้างมันชัน
อ๋อ มันไม่มีขอบข้างเลยแหละเอาไม้ปักก่อนไหมล่ะเอาไม้ไหม
เอาไม้ปักเลย
อ่า
อย่าเอาต้นทุกขึ้นให้ผมได้ไหม
ได้เอาไว้ริมเลยเดี๋ยวขึ้นให้ ตอนแมคโครมาขุดเขาบอกจะขุดให้ลึก3 เมตรนะแต่ผมก็ไม่เคยลงนะไม่รู้มันถึง3 เมตรไหม
หัวเนี่ย
เออ
เนี่ยลงที่ดินแบบ
เฮ้ยไม่มิดหัวน่าอยู่ประมาณเมตร60เมตร70เมตร60ได้มั้งไม่รวมโคน เอาปลายไม้มานี่ ถึงไหมนี่ เออ
โอ้ยดึงคนไม่จมหรอกเนี่ย
ไม่จมเหรอ
โอ้ดินข้างล่างโคตรแข็งนะเฮียบอกไปเลย ข้างข้างล่าง นี่ออกแล้ว อยากให้สวยๆนะเฮียมันต้อง อย่าตอนตัดยามต้องอันนี้ด้วย
เก็บขึ้นก่อนเพิ่งตัดเนาะ
ไม่ ไอเนี่ย ข้างๆนะครับ ต้องเก็บ ขยับแบบสวยๆมากเลย
มะพร้าวก็โตแล้ว สวยแล้ว
ต้องโตกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งครับให้มันเป็นลำต้นเนี่ยอย่างสวยแล้ว ข้าง
นี่ยังตัดหญ้าไม่เสร็จนะเนี่ยตัดเฉพาะตรงที่เราจะลงก่อน พอฝนลงแล้วหญ้ามันโตเร็ว ข้างใต้ไม่น่ามีเศษอะไรเนาะ
ฮะ
ข้างใต้
ไม่มีเลย แต่น้ำตื้น
ตรงนี้ อ๋อน้ำตื้นเหรอ แสดงว่าแมคโครขุดไม่เท่ากันน่ะ ขุดตื้นบ้างลึกบ้าง โอ้ตรงนั้นตื้นเลยยืนได้เลย วันนี้เราก็มาเริ่มงานกันเป็นวันที่2นะครับพอดี ครั้งที่แล้วฟ้ามืดก่อนทำไม่ทันนะครับพอมองไม่เห็นนะตรงนี้ไม่มีไฟ ก็เลยต้องหยุดการทำก่อน แต่ก็ลงเป็นโครงไปหมดแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาดึง เขาเรียกอะไรชายบนขึ้นจากน้ำนะครับกันปลากระโดดออก ปักล่างไว้หมดแล้วนะครับ ความลึกลงไปพอดีเลยนะครับระดับน้ำมันได้พอดีเลย ล่างก็ถึงพื้นพอดีส่วนบนนี้เรากำลังยึดกัน ผมคิดว่าปลาน่าจะอยู่ได้นะ คิดว่านะผมจะเอามาลงก่อน ปลาที่ผมจะเอามาลงก็ปลาหมอสีที่เราคัดออกนะครับเราก็จะมาเลี้ยงไว้ในนี้ดูก่อนเนาะ ในความรู้สึกว่าของผมเองนะว่ามันดีกว่าที่เราจะปล่อยธรรมชาติเพราะว่ามันเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์นะครับมันไม่ใช่ปลาธรรมชาติในประเทศเรา แล้วที่สำคัญมันเป็นปลากินเนื้อเดี๋ยวมันไปไล่กินปลาธรรมชาติเราหมด แต่เอาความดุมันก็คงสู้ชะโดเราไม่ได้หรอกปลาแม่น้ำบ้านเรามันโหดกว่าเยอะแต่ว่าก็อย่าปล่อยไปดีที่สุดครับถึงถ้ามันหลุดออกจากกระชังมันก็ยังอยู่ในคลองผมนี่แหละมันไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปรบกวนใครแน่นอน เผื่อฟุกในอนาคตเจอตัวสวยก็ได้ไม่แน่อยู่น้ำกว้างลึกว่ายน้ำดีๆอาจจะมีกำฟ้าเด็ดๆโผล่มาจากกระชังก็ได้ เดี๋ยวผมอาจจะต้องซื้อกระชังเพิ่มนะตอนที่ผมคำนวณไว้เนี่ยว่าจะใช้ 4x3 นะครับความกว้างของกระชังนะครับก็คือกว้าง3เมตรยาว4เมตรแต่พอเรามาวัดจริงๆแล้วบ่อเรามันแค่ 2x3 เอง ก็เลยได้ตัวเล็กมา น้ำ เป็นไงไปมีกลิ่นมีอะไรไหม ไม่มีเลยใช่ไหมน้ำถือว่าดีปกตินะ โอเค
พอไหมครับเนี่ย
ได้ครับประมาณนี้แหละไป ทีนี้ต้องยึดกลางหน่อยอะเนาะ
ใช่
อันนี้ยืนอยู่ใช่ไหมนี่
จริง
โอ้เคียงคอเหมือนกันนะเนี่ย ข้างล่างมันยังมีรูเยอะอยู่เดี๋ยวถึงดำเข้าไปได้
กว้าง
กว้างใช่ไหม อ๋
ยังไม่ติด
อกระชังไม่ถึงพื้น
ยังไม่ถึงตอนนี้
อ๋อ งั้นปลาธรรมชาติก็น่าจะผ่านสบายอยู่
ถ้าเอาก้อนหินถ่วงก็
อ๋อเดี๋ยวเราก็หินถ่วงเนาะมันอาจจะถึงพื้นพอดี
เรียบร้อยเฮียครับ
โอเคนะ
ล็อกล่างหมดแล้ว
เอาหินเลยไหมจะลองเช็คก่อนไหม
ลอง
เดี๋ยวไปเอาหินเลย
เห็นไหมครับเนี่ย
มองตรงนี้มันก็จมแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าด้านล่างมันถึงขั้นไหนไงพี่ไปลองดูได้ไหม
ดินแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงดินแล้ว
โอเคเรียบร้อย ก็ฝากไปตักเศษออกให้หน่อยนะเดี๋ยวเฮียจะเอาปลามา ที่ตักทำไว้แล้วอยู่ด้านหน้า โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนี่ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยพร้อมลงปลา ก็เดี๋ยวผมจะไปเอาปลาจากที่บ้านนะครับในบ่อที่ผมรวมๆกันไว้อะ เดี๋ยวจะคัดเอามาไว้ที่นี่นะครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนฟ้ามืดพอดีเลย ทันเวลา พอเริ่มทำตอนที่ว่าให้แดดร่มลมตกก่อนนะครับเพราะว่ามันร้อนมากก็สงสารน้องเขาด้วย เราก็ต้องมานั่งตากแดดอยู่กับน้องเขาด้วยนี่แหละ ก็เลยเอาให้แดดร่มลมตกก่อนเราก็มาถ่ายนี่ ช่วงเย็นบรรยากาศดีๆ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปเอาปลามาลงไปคัดปลาจากที่บ้านมาลง สวัสดีครับ